สถานที่เสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด ในจังหวัดชลบุรี ประกาศณวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 ตามที่ได้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งพบผู้ป่วยยืนยันในจังหวัดชลบุรีจำนวนหนึ่ง มีประวัติการเดินทางไปตามสถานบันเทิงในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่างๆมากมายก่ายกอง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่ ได้เข้าดำเนินการสอบสวนโรคและพยายามติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย เพื่อควบคุมโรคไม่ให้มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงต่อไป ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีได้แจ้งว่า ประชาชนที่เดินทางไปยังสถานที่ดังต่อไปนี้ ท่านมีความเสี่ยงอาจจะได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 ขอให้ท่านปฏิบัติตนตามหลักการการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงโควิด -19 ต่อไป 1. ร้านต่อขนตาลาฮูล่าในโครงการเวลคัมทาวน์พัทยากลาง อำเภอบางละมุง ในวันที่ 27 มีนาคม เวลา บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 2. โรงหนัง Terminal 21 โรงที่ 5 ที่นั่ง C9 และ C10 หนังเรื่องก็อดซิลล่า ถนนพัทยาเหนือ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 28 มีนาคม รอบเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง 3. ร้านอาหาร Kitchen Lao Terminal ชั้น 4 Terminal 21 ถนนพัทยาเหนือ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 28 มีนาคม เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น 4. The Forest by the Sky พัทยา หมู่ที่ 12 ถนนราชวรุณ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 30 มีนาคม เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม 5. ยาดาคลินิก สาขาพัทยากลาง อยู่ที่มามั่นแมนชั่น ซอยพัทยากลาง 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 30 มีนาคม เวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 โมง และวันที่ 6 เมษายน เวลาบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็น 6. สินเชื่อเงินเทอร์โบ สาขาเขาตาโล ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 31 มีนาคม เวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 7. สุนทรีบาร์อมตะนคร ตำบลดอนหัวล่อ อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 31 มีนาคม เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 8. ร้านอาหารชงชิ่งฉือชิ่วโค่หัวโก 469 ถนนพัทยาสาย 2 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 1 เมษายน เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม 9. สถานบันเทิง โนเวมเบอร์ รูฟท็อปบาร์ ถนนสุขุมวิท อำเภอบางละมุง ในวันที่ 1 เมษายน เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 10. โรงหนัง SF Central Festival พัทยาบีชโรงที่ 7 หนังเรื่องก็อดซิลล่า ถนนพัทยาสาย 2 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 1 เมษายน รอบเวลา 17:15 น. 11. ร้านอาหาร S&P Central Festival พัทยาบีช ถนนพัทยาสาย 2 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 1 เมษายน เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 12. คาเฟ่อันเดอร์ทรีบางแสน ถนนบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 1 เมษายน เวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง และวันที่ 2 เมษายน เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 13. ร้านทำผมแฮร์เวล ชั้นที่ 4 เซ็นทรัลเฟสติวัล พัทยาบีช ถนนพัทยาสาย 2 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 1 เมษายน เวลาบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็น 14. ร้านเจ๊เล็ก ตำบลนาป่า อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 2 เมษายน เวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครึ่ง 15. ร้าน J&T เลขที่ 22/5 หมู่ 1 ตำบลนาป่า อำเภอเมืองชลบุรี ระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 เมษายน เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง 16. ตลาดรัตนากร ไร่วนาสิน ถนนพรประภานิมิตร เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 2 ถึง 8 เมษายน เวลา 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า 17. สถานบันเทิง เทมโปโซไซตี้ ถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 3 เมษายน เวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 18. สถานบันเทิงโบนพัทยา ถนนเพชรกูล เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 3 เมษายน เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง 19 สถานบันเทิงบาบิโลน เจนเทลเมนส์คลับ พัทยา ซอยบงกช 5 พัทยาใต้ 16 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 3 เมษายน เวลาตี 1 ถึงตี 2 20 ร้านข้าวต้มประจันบาน ถนนพัทยากลาง อำเภอบางละมุง ในวันที่ 3 เมษายน เวลาตี 2 ถึงตี 3 21 Hope Addicts อมตะ ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 3 เมษายน เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม 22 The Box 69 คลับ พัทยา ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 เมษายน เวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตี 2 23 ร้านโฮเซนกลิน บางแสน ซอย 7 ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 4 เมษายน เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง 24 ร้าน 69 Station ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 4 เมษายน เวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง 25 สถานบันเทิงซีจัดผับ พัทยาชั้น 2 ในห้างดิเอเวนิวพัทยา ถนนพัทยาสาย 2 อำเภอบางละมุง ในวันที่ 4 เมษายน เวลาเที่ยงคืนถึงตี 4 26 ร้านทรีเมอร์เมดคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทซอยเกษตรศิลป์ 11 เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 4 เมษายน เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น 27 ริปโพลีคาเฟ่พัทยา เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 4 เมษายน เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม 28 ร้านทำผม บ้านต่อผม ซอยบงกช 41/36 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง ในวันที่ 4 เมษายน เวลา 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น 29 ห้องอาหารอาณา อานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่า พัทยา ซอยนาจอมเทียน 20 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ ในวันที่ 5 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 ตลาดสดป้าเล็ก บ้านอำเภอ หมู่ 4 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ ในวันที่ 5 เมษายน เวลา 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่ง 31 ร้านแล้วแต่ปุ อมตะนคร หมู่ 2 ตลาดพงศักดิ์ ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 5 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา.20 น.ถึง 22 นาฬิกา.20 น. 32 ร้านเจริญบุฟเฟ่บุกหมูกระทะ ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง ในวันที่ 5 เมษายน เวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม 33 ร้านจิมส์168 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี ในวันที่ 6 เมษายน เวลา 4:30 ถึงเที่ยงคืน 34 ตลาดนัดคลองถม พัทยา สยามมาร์เก็ต หรือตลาดเมืองจำลอง ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 7 เมษายน เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น 35 ร้านกาแฟอเมซอน สาขาทางเข้าโรงพยาบาลบางละมุง เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง ในวันที่ 8 เมษายน เวลา 8:30 ถึง 9:30 น ขอเน้นย้ำให้ประชาชน ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีทุกท่าน ให้ถือปฏิบัติตามแนวทางมาตรการ ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ เช่น รักษาระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย 1-2 เมตร สวมใส่หน้ากากอนามัย 100% ต้องคลุมปากและจมูกด้วยนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางท่านคลุมแค่ปากโผล่ให้จมูกมาหายใจเฉย ยิ่งหนักกว่านั้น เอาลงมาใต้คางนี่ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะครับ และถ้ามีสมาร์ทโฟนก็ขอให้สแกนไทยชนะ เมื่อเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และสามารถติดตามผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมาประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน